สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการมือใหม่หัดเทรดทอง อี พี สี่ นะครับอ่าตอนนี้ก็หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของการตีเส้น trend line กันไปนะครับ วันนี้นะครับนิวจะมาแนะนำเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับ Parallel Channel นะครับหรือว่าเป็นเส้นขนานนะครับอ่าเส้น สอง เส้นนั่นเอง หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยได้ลองใช้ตัวของเส้น trend line ไปแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยลองใช้ตัวของ Parallel Channel นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับนิวจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้เครื่องมือดังกล่าวนี้ให้ดูนะครับว่าเออนะครับตัวของเส้น Parallel Channel เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับเรื่องของการเทรดเนาะนะครับเราเทรดได้ทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยนะครับแน่นอนว่าบางจังหวะนะครับที่กราฟไปชนแนวต้านนะครับที่มันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรได้นะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้เครื่องมือดังกล่าวตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เครื่องมือ Parallel Channel เนี่ยนะครับหรือว่าเส้นตัวเส้น trend line สองเส้นเนี่ยเรียกง่ายๆแบบนั้นละกันเนาะจะใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่แถบเครื่องมือกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะในส่วนของ Parallel Channel นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของแถบเดียวกับเส้นแนวโน้มเลย ก็คือเราจะมาใช้คำว่า Parallel Channel แบบนี้นะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะใช้ตัวของเส้น Trend Line นี่แหละนะครับ แล้วก็ Copy เส้นมาก็ได้นะครับในการวางทาบอ่ะดังนั้นเดี๋ยวนิวจะพาไปดูที่การใช้ Parallel Channel ก่อนนะครับว่าเออตรงเนี้ยนะครับใช้ยังไงเนาะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะครับนิวจะพามาดูกราฟทองคำใน time frame หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม ในตัวของการใช้ Parallel Channel นะครับ ตรงนี้เราจะหาจังหวะที่กราฟเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น ปรับตัวลงนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าอาจจะวิ่งขึ้นลงนะครับในกรอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเราใช้ตัวเส้น Parallel Channel เนี่ยเพื่อกำหนดหากรอบดังกล่าวในการเข้าเทรด buy และ sell นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูในการใช้งานกันนะครับ Parallel Channel นะครับ ตรงนี้เราก็จะหาจุดอ้างอิงคล้ายๆกับการใช้เส้น Trend Line เหมือนเดิมเนาะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะหากรอบ ถ้าเราจะเล่น buy นะครับ เช่นเอ่อตรงนี้นะครับเราจะลากผ่านจุดที่หนึ่งนะครับไปที่จุดที่สองเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมเห็นไหมก็คือเราจะอ้างอิงนะครับในการใช้จุดแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนาะเราจะใช้จุดแบบนี้นะครับในการอ้างอิงนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับนิวสัมผัสจาก swing low ที่ หนึ่ง ไปที่ swing low ที่สองอ่าตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับอ่าอันนี้ low หนึ่งอ่าอันนี้ low สองนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับนิวทาบนะครับอ่าตรงนี้นะนิวทาบจาก swing high ด้านบนนะครับแบบนี้เพื่อที่จะมาดูเรื่องของการทดสอบนะครับ ถ้าสมมติว่าในการมองเทรดหน้า sell เนี่ยนะครับถ้าแนวซ้ายมือแบบนี้นะครับกราฟเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วมีการชนเส้นด้านบนเป็นไงฮะเรามอง sell sell ได้นะครับมันก็คือเหมือนมีจุดอ้างอิงเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจุด confirm เพิ่มเติมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างตรงนี้ถ้ากราฟนะครับมีการปรับตัวย่อลงมาสัมผัสจุดที่สามนะครับสามารถเล่น buy ได้ไหมเล่นได้นะครับก็วาง setup แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็น order buy นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็วาง stop loss นะครับวางไว้ใต้ low อ่ะสมมติว่านิววางไว้ สี่ร้อย นะครับ ที พี นะครับสมมติว่านิววางไว้เอ่อสัก high ด้านบนนะครับประมาณสัก swing high ตรงเข็มนี้ละกันอ่าตรงเข็มนี้นะนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ากราฟนะครับมีการปรับตัวได้ขึ้นมาสมมติว่าเอาแบบใกล้ๆเลยกันนะครับเอาสักพันจุดเออพันจุดเนี่ยนะครับ risk reward ratio นะครับก็จะเป็นสักประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า R อันนี้คือเราจะเก็บระยะพันจุดได้นะครับเห็นไหมครับแค่นี้ก็ถือว่าเก็บระยะได้แล้วพันจุดเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูจังหวะถัดไปกันนะครับอย่างตรงนี้นะครับเราจะ buy จนกว่าเขาจะมีการหลุดเส้นก็คือพูดง่ายคือหลุดกรอบอะอย่างตรงนี้มีการหลุดกรอบนะครับแถวช่วงบริเวณตรงนี้เนาะนะครับก็มีการเบรกกรอบลงมานะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการมอง buy เนี่ยนะครับเราจะทับมือก่อนนะครับแล้วก็จะหาจังหวะในการมองฝั่ง sell แทนนะครับในการฝั่ง sell นะครับในการอ้างอิงเนี่ยแน่นอนว่าเออเราจะต้องหาจุดสัมผัสหรือว่าจุดทดสอบเหมือนเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะเราจะเออเราลากจุดในการมอง sell ก็คือเราจะลากจาก swing high ที่หนึ่งมาที่ swing high ที่สองแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะเข้าที่ไหนครับก็คือ swing high ที่สามนั่นเองนะครับอ่าอย่างที่เราเรียนเรื่องของการใช้ trend line ไปใช้เหมือนกันเลยนะครับตรงนี้เรายืดอ่าเรายืดเข้าไปเนี่ยปุ๊บนะครับตรงนี้เนาะนะครับอ่ะนั้นเนี่ยในเรื่องของการมอง sell เหมือนกันทีนี้ถ้าเราจะใช้ parallel channel อย่างที่บอกนะก็อาจจะเป็นการ copy เส้นนะครับมาอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็มาวางทาบแบบนี้แอบโอ้โหนะฮะเป๊ะมากอ่ะเห็นไหมนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดอ้างอิงแล้วอ่ะอย่างเมื่อกี้นะครับที่นิวอ้างอิงให้ดูนะครับ เเขาหลุดแนวรับเนาะนะครับตัวของกรอบฝั่งขาขึ้นเนี่ยนะครับปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนจากการเล่น buy เนี่ยมาเล่น sell นะครับก็คืออ้างอิงนะครับ swing high ที่หนึ่งนะครับแล้วก็อ้างอิง swing high ที่สองเสร็จแล้วเราจะเข้าที่ high ที่สามแบบนี้นะครับก็คือการ confirm นะครับในการเข้าออเดอร์เนาะนะครับแบบนี้เนาะนะครับอ่ะสมมติว่านิววาง stop loss นะครับห้าร้อยจุดอ่าวาง stop loss ห้าร้อยจุดนะครับส่วน ที พี อ่ะสมมติว่านิวเอาตรงแถว low นะครับอ่าแถว swing low นะครับหรือว่าแนวรับซ้ายมือแบบนี้นะครับตรงนี้นิวจะบวกประมาณสักพันเกือบเกือบพันห้าร้อยจุดอ่าเลขกลมๆนะครับก็ประมาณสัก สาม อา ร์ นะครับอันนี้ก็สามารถเก็บรอบกำไรได้แล้วอ่าหรือว่าใครอยาก run ต่อนะครับถ้าหลุดนะครับก็ค่อยไปมองแนวรับถัดไปนะครับก็คือตรงนี้แถวช่วงนี้อ่าอย่างตรงนี้ก็จะบวกสักประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับก็สามารถเก็บรอบหรือว่าถือ run รอบได้หรือว่าจะอ้างอิงอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่กราฟเนี่ยมาชนขอบด้านล่างคือเราเข้าขอบด้านบน sell นะครับมาออกขอบด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการอ้างอิงอ่าโดยการใช้กรอบ Channel เข้ามาในการหาจังหวะ sell นะครับเสร็จแล้วก็มา take profit ที่กรอบด้านล่างแบบนี้นะครับตรงนี้เราจะบวกอยู่ที่ สี่พันสองร้อย จุดเลยถ้าเราใช้ตัวกรอบ parallel channel นะครับมากำหนดในการเข้าออเดอร์เสร็จแล้วก็มา take profit ที่กรอบอีกฝั่งหนึ่งคือเข้ากรอบบนมาออกกรอบล่างอ่าแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นการใช้เส้น parallel channel หรือว่าเส้น trend line เนี่ยสองเส้นเข้ามากำหนดจุด sell และจุด buy นะครับอ่าอันนี้คือให้ดูในจุด sell ไปแล้วนะครับทีนี้มาดูจุดอ้างอิงนะครับอ่าจุด buy กันบ้างนะครับการอ้างอิงจากจุด buy เนี่ยนะครับอ่าอย่างตรงนี้เรากำหนดนะครับตรงนี้นะครับเป็น low หนึ่งนะครับอ่าตรงนี้นะครับอาจจะเป็น low สองอ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเอ่อจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เราพูดกันไปเรื่องของการกำหนดจุด สอง จุดเนาะตรงนี้ถ้าเราจะมองถ้าจะมองภาพในการเล่น buy เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องดูแนวรับนะครับประกอบเพิ่มเติมว่าไอแนวที่มันชนตรงเส้นด้านล่างเนี่ยซ้ายมือนะครับอ่ามีแนวรับนะครับในการทดสอบหรือเปล่านะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับจะมีบริเวณแนวรับนะครับในการทดสอบอยู่อ่าเห็นไหมตรงนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเข้า order buy ได้นะครับอ่าเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่ามีการชนกรอบด้านล่างนะครับแน่นอนว่ามีจุด confirm นะครับมีแนวรับแล้วหนึ่งอ่าแล้วก็มีกรอบ Channel แล้วสองนะครับก็หาจังหวะเล่นกับตัวได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสวนเทรนนะครับหรือว่าเล่นกับตัวเองก็ตามอ่าดังนั้นเนี่ยถ้าจะเล่น order buy ตรงนี้นะครับเราก็มาเข้า order buy นะครับเสร็จแล้วอย่าลืมตั้ง stop loss ที พี ทุกครั้งนะครับก็เข้า order buy อ่าสมมติว่านิวเข้าตอนราคามาทดสอบเลย เสร็จแล้วนะครับตั้ง stop loss นะครับสักประมาณอ่ะห้าร้อย จุดนะครับอ่ะสมมติว่านิวตั้ง ห้าร้อย จุด ที พี นะครับสมมติว่านิวเอาออกตอนที่เขามาชนกรอบด้านบนอ่ะเพราะว่าเวลาเราเทรดจริงเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนเนาะนะครับอ่ะสมมติว่านิวออกตอนที่เขาชนกรอบด้านบนนะครับตัวของกรอบ Channel เนี่ยตรงนี้นิวจะบวกประมาณสักใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับคิดเป็น risk reward ratio ประมาณเกือบ สาม อาร์ เลย ก็ถือว่าโอเคนะนะครับในการเล่นกับตัวเนาะบริเวณแนวรับก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะเล่น sell หรือว่าเล่น buy เนี่ยเราใช้เส้น parallel channel หนึ่ง เส้น ก็คือกรอบ หนึ่ง กรอบเนี่ยเล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้เครื่องมือที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็เอ่อไม่มีอะไรที่มันเยอะแยะเต็มหน้าจออ่าบางทีเราไปใช้ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี Sto นะครับ Bollinger Band ใส่รวมๆยัดไป ห้า หก สิบ เครื่องมือเนี่ยบางทีเราก็สับสนตัวเองว่าเอออันไหนจะเชื่อเครื่องมือไหนดีถูกไหมนะครับแต่ตรงนี้ถ้าเรามองแนวรับแนวต้านเป็นนะครับใช้ Trend Line ได้ดูเอ่อ parallel channel ดู channel ได้นะครับหรือว่ามองเรื่องของ basic พื้นฐานได้เนี่ยทำกำไรได้แล้วนะครับไม่ต้องไปดูเครื่องมือเยอะเลยอ่ะดังนั้นก็อันนี้เป็นจำลองให้ดูว่าถ้าเราเทรดทำกำไรทองคำเนี่ยแล้วใช้ parallel channel เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น order buy หรือ sell นะครับไม่ว่าจะเล่นตามเทรนสวนเทรนเล่นกับตัวเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ทั้งหมดนะครับก็ให้ดูตาม confirm นะครับตามที่นิวได้สอนไปทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นจาก อี พี หนึ่งนะครับจนถึง อี พี ณ ปัจจุบันนะครับก็อย่าลืมทบทวนคลิปวิดีโอทั้งหมดด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นจำลองให้ดูเนาะอ่ะในเรื่องของการที่เขาเบรกขึ้นไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราจะเล่นเล่นจังหวะ follow sell ต่ออ่ะสมมติว่าเทรนเป็นขาลงเนี่ยนะครับเราก็หาจังหวะที่กราฟเนี่ยอ่ะมาทดสอบแถวบริเวณแนวต้านนะครับอ่ะก็คือมาชนแนวต้านเนี่ยนะครับอ่าตรงนี้เนาะปึ๊บอ่าแล้วก็จะเล่น sell เนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็อ่าสมมติว่า new copy เส้นนะครับอ่าแล้วก็มาวางเนี่ยอ่าถ้ากราฟมาชนแนวต้านนะครับแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆเส้นเนี่ยอ่าหรือว่าชนเส้นด้านบนเนี่ยนะครับเราจะเสี่ยงเข้าก็ได้อ่าสมมติว่า new เข้า sell ตรงนี้เลยนะครับวาง stop loss นะครับอ่าไว้สัก ห้าร้อย จุดนะครับอ่าวาง stop loss ห้าร้อย จุดเนี่ยตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ ที พี นะครับสมมติว่า new เอา ที พี เอาแค่สักพันจุดอ่ะเนี่ย ที พี พันจุดนิดเดียวเองเนาะจะเห็นได้ว่าถ้านิวเข้า sell ตรงนี้นะครับ stop loss ห้าร้อย ที พี พันจุดเนี่ยได้แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเทรนเป็นขาลงเหมือนเดิมนะครับแล้วเขามีการ breakout ลงต่อนะครับหรือว่าหลุดแนวรับลงต่อเนี่ยนะครับเราจะไล่มาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยจะบวกทีละ สองพัน นะครับอาจจะไล่เป็น Let Profit Run เนี่ย สองพัน จุด สามพัน จุดได้หมดเลย หรือว่าจะมามองแนวรับเดิมเนี่ยก็จะบวกประมาณสัก สามพันห้าร้อย จุดอ่ะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเทรดทำกำไรนะครับทองคำเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลักๆนิวจะมองเรื่องแนวโน้มเป็นหลักก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมองเรื่องแนวรับแนวต้านนะครับหรือว่าจะเอา trend line เข้ามาประกอบเพิ่มเติมทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยมันคืออาวุธเสริม ถ้าเรามีพื้นฐานดีเรื่องของการมองเทรนด์นะครับเรื่องของเอ่อของการมองแนวโน้มได้เนี่ยนะครับเราจะใช้เครื่องมืออุปกรณ์ไหนนะครับ indicator ไหนมาประกอบเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีจุดเข้าที่คมหรือว่าจะมองเอ่อจุดเข้าที่ดีได้นั่นเองอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้เครื่องมือ Parallel Channel นะครับก็อย่าลืมทบทวนแล้วก็ไปตีเส้นนะครับฝึกกันเนาะนะครับใครได้ผลยังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผม